ไม่มีถึงขั้นสูญเสียชีวิตเพียงแต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุในพื้นที่โรงงานสมุทรปราการค่ะถังผสมน้ำมันหล่อลื่นในระหว่างที่ช่างคนหนึ่งกำลังจะไปที่ถังนี่แหละแล้วปรากฏว่าจะต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองเป็นปกติตัวคุณรัตนพลค่ะถูกระเบิดแล้วได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะเจ้าหน้าที่รวมถึงหัวหน้าฝ่ายดูแลเนี่ยต้องรีบเข้าไปเห็นไหมคะ
รถมันมีรถชนบนภูมิพลไง
ซึ่งจริงๆจุดเกิดเหตุคือโรงงานที่เป็นบริเวณถังผสมน้ำมันหล่อลื่นขนาดห้าร้อยลิตรในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายจากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นคุณรัตนพลค่ะสภาพร่างกายเนี่ยตอนนั้นมีแผลนะคะฉีกขาดที่ทั้งบริเวณคางรวมไปถึงที่หูซ้ายแล้วก็มีหัวแตกด้วยโดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องรีบเข้าไปปฐมพยาบาลหัวหน้าพนักงานบอกว่าตัวคุณรัตนพงศ์เป็นพนักงานประจำที่จุดดังกล่าวคอยดูแลถังผสมน้ำมันหล่อลื่นซึ่งปกติก็จะดำเนินการเสร็จเรียบร้อยทุกวันแต่วันนี้มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดทางระบบเพราะระบบการทำงานเนี่ยมันใช้แรงอัดและผสมกับน้ำมันตอนนั้นเนี่ยคาดว่ามันมีการเปิดปิดวาล์วแล้วจังหวะที่เปิดปิดวาล์วมันน่าจะเกิดระเบิดขึ้นที่ถังหม้อกรองน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา แล้วเขาทำงานอยู่กับใครอ่ะ คนเดียวเหรอ
อืม
มันก็เลยกระเด็นแล้วมาโดนร่างของคุณรัตนพงศ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พาไปที่โรงพยาบาลส่วนหัวหน้าคนงานคุณอภิชัยบอกว่าตอนที่ได้ยินเสียงรีบเข้าไปช่วยเพราะได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งฟังเสียงคุณอภิชัยค่ะ
แต่ไม่ไม่ทราบว่าน้องเขาไปเปิดปิดวาล์วยังไง ก็คือทำให้น้องเขาไปแล้วไง
ไอไอตัวเนี้ยเป็นตัวอะไรตัวทำงานตัวเนี้ยถังถังตัวเนี้ย
เป็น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 น้ำมันครับ
เป็นเป็นเป็นถังผสมน้ำมันใช่ไหมมันใช้งานด้วยอะไรแรงดันหรืออะไร
เออปั๊มครับปั๊ม
ใช้ปั๊มปั๊มก็คือก็คือแรงดัน
ใช่ปั๊มหมุนเวียนแรงดัน
อ่า
กู้ภัยที่ไปช่วยคุณธีรวัฒน์นะคะบอกว่าตอนนั้นคนเจ็บมีแผลเต็มตัวเลยทั้งที่คอแล้วก็ที่คางโดยเฉพาะแผลใต้คางเลือดไหลออกจากปากตลอดเวลาเชื่อไหมตอนนั้นต้องห้ามเลือดกันอย่างสาหัสสากรรจ์เลยแล้วต้องนำเขาส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนฟังเสียงกู้ภัยค่ะ
แผลที่ใต้คางค่อนข้างลึก แล้วก็มีแผลที่ต้นคอ อ่ามีแผลที่ต้นคอด้วยอ่าไม่ใช่ครับมันมาเป็นแผลเป็นเป็นแผลเป็นเดิมอยู่แล้วนะครับเป็นแผลเป็นเดิมจากเนื่องจากว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนที่ น้ำเหลืองไม่ค่อยดีทีแรกผมก่อนที่ผมจะออกเดินทางจะออกเนี่ย เห็นได้รูปแล้วนึกว่ากลัวเป็นพวกแผลไฟไหม้หรือว่าโดนจากสารเคมีน้ำมันก็เลยรีบนี้ไปแล้วญาติบอกไม่ใช่เป็นแผลเดิมอยู่เป็นแผลเดิมก็เลยโอเคไปดูประเมินที่ที่แผลก็เลยรีบห้ามเลือดห้ามเลือดแล้วรีบนำส่ง
ครับ อ้าว
ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะคะ
อืม โอ้ คือบางทีนะเรื่องการทำงานในโรงงานเราเราไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะเกิดปัญหาเกิดอะไรกับระบบ
ค่ะ อืม
เทคโนโลยีเทคนิคอะไรทางนี้คุณผู้ชมครับขยับไปดูอันนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเคยได้ยินไหมแก๊งแมวน้ำ
ค่ะ อืม
คือปกติเราจะเห็นคนร้ายไปขโมยของขับรถหนีใช่ไหมแต่คราวนี้แก๊งแมวน้ำคือเอาเรือเหล็กไปตระเวนนะฮะจอดเทียบกับเรือขนส่งสินค้าที่เขาจอดทอดสมออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ปีนขึ้นไปขโมยของบนเรือ
อ้าว
แล้วก็นี่ฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการตำรวจน้ำกำลังขับเรือไล่ล่าแก๊งแมวน้ำซึ่งปีนไปขโมยข้าวสารบนเรือสินค้า
เรามากี่คนพี่
ผมมีมาห้าคนนะครับ อยู่พวกพวกคนงานทั้งนั้นพี่พวก
ไม่แล้ว
ชาวบ้าน
บนเรือบนเรือกี่คน
บนเรือสองคนที่กระโดดลงน้ำไปสองคนดิ
โอ้สรุปจับได้สามคนนะฮะก็คือหนึ่งนายจำนงสองนายพิษณุสามนายสมยศแล้วจับได้พร้อมของกลางเลย
ใช่ค่ะ ของกลางที่ตรวจยึดได้นะคะ ก็มีข้าวสารบรรจุในกระสอบสีขาวนะคะ หนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม จำนวน สองร้อย กระสอบ มีเรือขนสินค้าจำนวน หนึ่ง ลำนะคะ ตัวเรือเนี่ยทำด้วยเหล็กคุณผู้ชม แล้วก็มีเรือเล็กจำนวน หนึ่ง ลำนะคะ ตัวเรือทำด้วยไม้ เครื่องยนต์ติดท้ายแบบเรือหางยาวค่ะ
อืมแต่ช็อตที่มันน่ากลัวเนี่ยนะคือถ้าขโมยของบนรถบนบกเนี่ย
อืม ค่ะ
ตำรวจยังยิงปืนใส่ยางได้ใช่ไหมให้ยศรถเขาหยุดแต่เนี่ย
อา แล้วแบบนี้
โอ้โห มันมีช็อตที่ไปกระชากขาเนี่ยนะฮะบริเวณกลางแม่น้ำแล้วกลางคืนด้วยตอนนั้นก็ตกอกตกใจกันว่าเอ๊ะถ้าเรือล่มขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทั้งตำรวจทั้งโจรจะแย่เอา
โอ้โฮ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะอ่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเพิ่งจะเคยเห็น
อืม
หนูก็เพิ่งได้ยินเลย
เนาะ
แก๊งแมวน้ำ
อืม
เราก็เพิ่งเคยได้ยินแก๊งแมวน้ำมาที่อีกหนึ่งเรื่องระยองแล้วกันวันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองหวาดผวามากเนื่องจากว่ามันมีแชทไลน์ในกลุ่มไลน์ถ้าเป็นเราเป็นพ่อแม่เราก็ตกใจนะบอกว่าถ้าลูกของคุณยังไม่ไปเลิกบูลลี่ลูกของเราซึ่งเป็นเด็กอนุบาลนะ
ค่ะ
อืม
ผมเนี่ยจะไปกราดยิงในโรงเรียน
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้โฮ
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
พูดแบบนี้ช็อกสิเราเป็นผู้ปกครองเราก็ช็อกนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือเก้าโมงเช้าวันที่เจ็ดวันนี้เองผู้ปกครองในพื้นที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งที่ตำบลมาบตาพุดจังหวัดระยองบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆผู้ปกครองคนนึงเนี่ยเขาก็เอาแชทไลน์กลุ่มผู้ปกครองมาขู่แบบนี้
อืม
แล้วถ่ายภาพว่ามีปืนในกระเป๋าอนุบาล
โอ้โห โอ
อุ๊ย
ซึ่งจริงๆแล้วว่าลูกเขาเนี่ยอาจจะได้รับกับแบบเหมือนเด็กอะแกล้งกันแต่พ่อน่าจะไม่พอใจที่น้องคนหนึ่งก็แล้วกันขออนุญาตใช้น้องบีถูกบูลลี่
เออ
ซึ่งเขาคิดว่าลูกของเขาโดนกลั่นแกล้ง เขาจึงพิมพ์แชทไลน์เนี่ยไปในกลุ่มผู้ปกครอง ตอนนั้นทำให้ผู้ปกครองเครียดแล้วก็กลัว เพราะเราเพิ่งเจอเหตุการณ์หนักหนาสาหัสกันเรื่องของกราดยิงโรงเรียนอนุบาลมา เราก็กลัวว่าเด็กเขาเล่นกันตามประสาเด็กหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณย่าของเด็กที่ไปแกล้งเด็กอีกคนนึง คุณย่าของน้องเอละกันที่ไปแกล้งน้องบีบอกว่าจริงๆน้องเป็นเด็กเรียบร้อยนะ
อืม
คิดว่าน้องๆคงเล่นกัน มันก็เลยเกิดพฤติกรรมแบบนี้ผอ.โรงเรียนค่ะคุณสมพรบอกว่าได้มีการเรียกไปคุยกันแล้ว แล้วก็น่าจะจบเรื่อง แต่ผู้ปกครองหลายคนก็หวั่นใจ ลองฟังเสียงผอ.สมพรค่ะ
เราได้เรียกมาผู้ปกครองมาพบมาคุยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ตกลงกันแล้ว แล้วปรับความเข้าใจกันทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ
อ๋อก็คือเกิดจากสาเหตุแค่เด็กบูลลี่กันเท่านั้น
ใช่เล่นเล่นกัน
ใช่ไหมฮะ สุดท้ายก็คือควบคุมได้ปรับความเข้าใจเรียบร้อยด้วยดี
ครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะตำรวจสภ.ห้วยโป่งเนี่ยวันนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปแล้วคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยคือเขามีการสอบปากคำอืม
อะไรเงี้ยอืมอ่ะพักกันก่อนสักครู่เดียวคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนมากในโลกโซเชียลมีเดียเราไปเที่ยวทะเลเนาะ
อืม
ปรากฏว่าเราไปเจอเจ้าของที่เป็นเจ้าของเก้าอี้อ่ะเขาไล่เรากลับบ้านอ่ะแล้วก็พูดประชดว่าอ๋ออยากจะนั่งนักเหรอก็นั่งข้ามวันข้ามคืนมันเกินไปเลยก็แล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
เที่ยวไม่สนุกสิแบบเนี้ย้อืมเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
โอ
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวาย
วงศาคณาญาติทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
ไม่เห็นมีคลื่นเลย มาทำไม
นี่ไงคลื่น
กล้าลองสิ่งที่ต่างเพื่อรสชาติชีวิตที่ต่างออกไป สิงห์เลมอนโซดาความสดชื่นที่แตกต่าง อร่อยกรอบ Pringles เพิ่มความมันให้ทุกแมตช์ เปิดความมันด้วย Pringles
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
พร้อมสามสี่ เบรกแป๊บ ขอไปแซบกับ เค เอฟ ซี ผู้พันแชร์กันวันพฤหัสวิงแซบ สิบสอง ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
Air Carrier Copper ล้ำกว่าเดิม สั่งงานผ่านมือถือ ทนด้วยคอยล์ทองแดง รับประกันสูงสุด สิบ ปี คุ้มประหยัดไฟเบอร์ ห้า ทนคุ้มล้ำกว่าเดิม เลือก Copper จาก
Carrier
ชุดสวยตัวสุดท้าย
ต้องฉลองด้วยตะวันใหม่กลิ่นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บอร่อยถึงเครื่อง เปิดซองฉลองเลย ฉลองกันให้มันตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
ย่าครับ มีขนมให้กินไหมครับ
นี่เลยจ้าดีกุสโต้บิสกิตแท่งเคลือบครีมช็อกโกแลตสาหร่ายหมุนยักษ์สไตล์เกาหลีและซีเรียลรสช็อกโกแลตมอลต์
อร่อยมาก
ดีกุสโต้เพื่อนแท้คู่ครัวคนไทย
ใหม่ครีโมช็อกโกครัชอร่อยหลายชั้นกับแท่งช็อกโกแลตบาร์ crispy ball วานิลาและดาร์กช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
มาไลฟ์สดกัน ตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อ่ะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ไม่ต้องรอ ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น ห้า เท่า ผมยาวสวยเร็ว มันละ มาสะบัดผมยาวกัน เรื่องผมยาวต้องซันซิล
ใหม่ Redmi Note สิบสอง Pro ห้าจี แสงน้อย Move เยอะ ก็คมชัด ไม่สั่น smooth ไม่มีสะดุด พร้อมตลอดเพื่อทุกช็อตที่ใช่ Redmi Note สิบสอง Series
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บแซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อยรองท้อง สดชื่น แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เตรียมช็อป Lazada หกหก Mega Wow Sale ลดแรงสูงสุด หก ต่อ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำว้าว หกแปดมิถุนายนนี้ช็อปเลย
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน ซี แอน อี วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด ซี แอน อี
มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู หนทางส่องสว่างได้ด้วยพลังใจ
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบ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 ถึงใจถึงห้ารสชาติ ปุ๋ยตรามงกุฎสี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด
กลับมาที่จังหวัดระยองอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แก้บนแบบพิเรนค่ะแก้บนแบบอาถรรพ์นะคะคุณผู้ชมไปดูดหน้าอกของนางยักษ์ที่เป็นรูปปั้น
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไปถูกหวยค่ะ ก็เลยต้องมาแก้บนแบบนี้
อ๋อ
ใช่พี่นี่เลยตามภาพที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
โอ้ แล้วก็ทำให้นางยักษ์โกรธเหรอโกรธอาเพศ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านลือกันว่าการทำแบบนี้นางยักษ์เนี่ยจะโกรธอาเพศสังเวยศพนะคะ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าการแก้บนแบบนี้มันผิดวิธีนะ มันเป็นการไปลบหลู่นางยักษ์
อืม
คนตายคนละวัน แต่ดันมาเจอศพวันเดียวกันด้วย ทั้งศพเด็กจมน้ำหญิงรมควันตัวเองในรถ
อืม
คือชาวบ้านบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
คนไม่กล้ามาหรือเปล่า
โอ้เพราะว่าเขามีการประมวลข้อมูลเนี่ยนะที่เขาตกอกตกใจกันว่าสิ่งที่มันเกิดอาเพศ
ค่ะ
จากคนไปแก้บนพิเรนเนี่ย
อืม
คือปีหกห้ามีคนตายตรงจุดนี้เลยโค้งตรงนางยักษ์พอดีสามราย
โอ้โห
แล้วห้ามิถุนาหกหกที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ตายตรงนี้เหมือนกันอีกสองราย
อ
อุ้ย
เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยคือนางยักษ์โกรธหรือเปล่าจากการที่มีคนไปแก้บน
ืม
ใช
แบบผิด่วิธี
ค่ะ ซึ่งจริงๆเนี่ยวันนี้มันมีคนนึงนะคะ แล้วก็เขาแบบเขาเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงด้านจิตวิญญาณแหละ
อืม
อืม
ก็ไปคุยกับนางยักษ์เรื่องของการแก้บน แล้วมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าคุณประเสริฐเนี่ยนะคะ บอกว่าเนี่ยผมเนี่ยเป็นนะคู่ซีกับน้องจีจี้เรื่องเรื่องของงูจำได้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็บอกว่าไปสำรวจหาดวงวิญญาณบริเวณชายหาด พบกับดวงวิญญาณจำนวนหนึ่งบริเวณชายหาด เรียกให้ไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็เลยไปพูดคุยกับนางยักษ์ที่บริเวณตรงจุดเนี้ยบอกว่าอย่าเอาชีวิตคนไปอีกเลย มีคนพิเรนพิเรนเนี่ยมาทำพิธีหรือแก้บนแบบอัปมงคลตามที่น้องเจนนี่เล่า
ค่ะ
เออทีนี้มันไปกันใหญ่เลย คือคนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาบอกเฮ้ยมันมีวิธีการแก้บนแบบนี้แล้วนางยักษ์โกรธแล้วสังเวยชีวิตคนตายห้าศพเลยเหรอ
อืม
วันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ต้องไปเพราะแม่ค้าบอกว่าพี่ข่าวแบบนี้มันทำให้การท่องเที่ยวเสื่อมเสียนะ
โอ้ โอ้นี่นี่เก็บไปคุยกับนางยักษ์เลยเหรอ
ใช่
แกไปคุยกับนางยักษ์แล้วแล้วแกก็เลยบอกแกได้ยินเสียงวิญญาณไง
อ๋ออ๋อ
วิญญาณบอกว่าไอ้พวกแก้บนพวกนี้แหละมันทำให้ฉันโกรธ
อ๋อ
ทีนี้พอพี่เขาพูดอย่างนี้มันเลยไปกันใหญ่คุณผู้ชม
อืม
แม่ค้าก็ฟ้องอมรินทร์ทีวีเลยแม่ค้าบอกว่าฉันขายของตรงนี้มาตั้งนานน้องเจนนี่พี่โจ๊ก
ค่ะ
อืม
ฉันไม่เคยเห็นใครมาแก้บนตรงนี้แบบนั้นเลยคือถ้าฉันขายของแล้วเขาแก้บนแบบนั้นอะอย่างน้อยก็ต้องมีการแบบเอาสบายออกถูกไหม
อ๋อ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบฉันก็ต้องเห็น
อ่าเพราะเขาขายของอยู่ตรงนี้
ถูกแต่ฉันไม่เคยเห็นใครทำแบบนั้นข้อที่สองส่วนใหญ่ที่เป็นศพนี่เล่นน้ำแล้วจมน้ำตายอย่ามา
อืม
อ๋อ
ลือแบบนี้นางยักษ์ตรงนี้มีแต่คนนับถือเขาไม่เคยเอาชีวิตใครนี่ฉันโมโหนะเห็นไหมเห็นไหมพูดไปก็โมโหไปลองฟังเสียงแม่ค้าดูค่ะ
แม่นางยักษ์เพราะว่า เขาก็มาแก้บนกันปกติทั่วไปแต่แต่ตอนที่ว่าพี่เลนมีผู้ชายคนหนึ่งอะที่ว่าชอบเอางูพันคออะไรเงี้ยชอบมาเหมือนกับทำอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้วมัน
อืม เนาะ
เหมือนเขาเหมือน
ไม่
เหมือนเขาไม่เราเป็นความเชื่อของเขาแต่พี่ไม่เชื่อเขาหรอกเพราะว่าเขาพี่เลนอะ
อืม อืม
แต่มันไม่เกี่ยวกับแม่นางยักษ์หรอกแล้วมันทำให้เราค้าขายยากด้วยหาดเงียบมากเลยอะสองสามวันนี้แบบขายของไม่ค่อยดีเงียบ
อ๋อ
เงียบจริงๆค่ะแฟนเงียบ เมื่อคืนก็เงียบเงียบเลยอ่ะเขาก็คงกลัวกันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไง จ้ะ
นี่ไงเขาบอกมันเงียบเลยคนเขากลัวกันคุณทำข่าวแบบนี้ไม่ได้นะอ่านี่อมรินทร์ช่วยแก้ข่าวให้แล้ว
อืม ครับ อ๋อ
อืม
แล้วไอ้อ้าวแต่ถ้าแม่ค้าบอกไม่มีแล้วที่พี่เขาได้ยินเข้ามากับน้องจีจี้แล้วได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเนี่ยล่ะ
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อของเขาเนาะแต่ไอ้
อืม
อ๋อ
ที่ว่าตายตรงนั้นน่ะจมน้ำตายคลื่นมันแรง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไอ้ที่แหกโค้งมาก็ขับเร็วเกิดอุบัติเหตุไง
ใช่แล้วก็มีบางคนเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าแบบนี้ถ้าท่านโกรธจริงๆ ทำไมไม่ไปเอาชีวิตคนที่มาดูดหน้าอกท่าน
อืม
เออ
ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป
อ่าค่ะ
เออใช่อ้าว
นะคะ
อ่ะ
ไปดูที่ปทุมธานีกันต่อเลยคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาร้องเรียนมาทางอมรินทร์ทีวีร้องเรียนมาทางเจนนี่ด้วย
จ้ะ อืม
ค่ะ
อ๋อ
ใช่พี่
ร้องเจนนี่แล้วตอนเนี้ย
ยาวมากแล้วของหนูเยอะมากค่ะ
อ๋อ
แต่ละวันตั้งแต่อ่านข่าวทุบโต๊ะนะคะ
<laughs>
นี่เขาบอกว่า
ค่ะ
ร้องสื่อเพื่อนบ้านเนี่ยเลี้ยงหมาเป็นร้อยตัวเลยนะ
โอ้
ทั้งส่งกลิ่นเหม็น ส่งเสียงรบกวน คุณผู้ชม แล้วก็มีกลิ่นสารเคมีอีกต่างๆ นานาเลย
โอ้ยแต่เราก็นึกภาพออกนะถ้าข้างบ้านเราเลี้ยงหมาเป็นร้อยตัวทั้งกลิ่นทั้งเสียงมัน
ค่ะ
โอ้
จะขนาดไหน
มันก็ร้องเรียนได้นะ
ต้องปวดหัว
โอ้
ใช่
แล้วข้อความที่เขาระบุไว้นะคะนี่